เรื่องการระบาดของโควิดในไทยที่ยังคงหนักหน่วงอยู่ครับถ้าถามว่าหนักขนาดไหนกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มีการไปสำรวจมีการไปศึกษามาด้วยพบว่าเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าตอนนี้กระจายไปแล้วถึงเจ็ดสิบสองจังหวัดแล้วมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ นายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เปิดเผยผลการศึกษา การระบาดของโควิดในไทยนะครับโดยพบว่าภาพรวมของประเทศระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา สุ่มตรวจไป สามพันสองร้อยหก ตัวอย่าง เป็นโควิดสายพันธุ์เดลต้าหรือว่าสายพันธุ์ที่พบครั้งแรกในอินเดียถึง สองพันสองร้อยสิบห้า รายนะครับคิดเป็นเดลต้าเนี่ย หกสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แนวโน้มเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยส่วนสายพันธุ์อัลฟาหรือว่าสายพันธุ์อังกฤษ พบกันอยู่ในอัตราส่วน ยี่สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่สายพันธุ์เบต้าหรือว่าสายพันธุ์ที่พบครั้งแรกในแอฟริกาใต้ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าแบ่งเป็นตามจังหวัดจะพบว่าในกรุงเทพมีสายพันธุ์เดลต้าสูงที่สุดเลยเป็นส่วนใหญ่ แปดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีสายพันธุ์อัลฟาหรือว่าสายพันธุ์อังกฤษ สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนสายพันธุ์เบต้าหรือว่าแอฟริกาใต้ยังไม่พบในกรุงเทพนะครับ ขณะที่ในต่างจังหวัดพบว่าเดลต้าระบาด หกสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับสายพันธุ์อัลฟาคิดเป็นสัดส่วน สามสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และเบต้า สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นว่าทั่วไทยนั้นสายพันธุ์เดลต้ายึดครองแล้วแล้วมีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เดลต้าระบาดใน เจ็ดสิบสอง จังหวัดแล้วนะครับ ส่วนสายพันธุ์อัลฟาและก็เบต้าอังกฤษกับแอฟริกาใต้เนี่ยกลับมีแนวโน้มที่ลดลงและส่วนใหญ่ก็คือยังพบในภาคใต้ด้วยสำหรับเบต้ามากที่สุดก็คือนราธิวาสครับ